เรื่องของ เอฟ เอ คัพกันบ้างเมื่อวานนี้มีแข่งกันแล้วนะคะ
ครับ
ก็
อืม
บอล เอฟ เอ คัพค่ะ บอลถ้วยอาทิตย์นี้
บอลมาสวอนซี
บอลหมัดสวอนซีก็สบายๆค่ะ
ถล่มเลยเนี่ย
ชนะสวอนซีไปขาดลอย ห้าศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ อันนี้เป็นรอบสี่นะคะ
อืม ครับ
ก็บอลหมัดทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกับสวอนซีโอ้โหก็
ลอยเคลลี่ อเล็กสกอต
ไล่มาเลย เออ
หลุยส์ซิสเตรานี่อดีตนักเตะลีส
อืม
เดวิดบรูค โอ้เท้าซ้ายนะ สมัยก่อนเก่งมาก แล้วก็โดมินิกโซลันคี
นี่ชื่อคุ้นๆนะ
อ่าไหนไหนดูขอดูเดวิดบรูคกับโซลันกี้หน่อยได้ไหม
เออ
ช่วงนี้พอดีบอลนอกก็เบาๆไปพอดีเนาะเพราะไม่มีพรีเมียร์เตะ
ค่ะค่ะ ใช
แล้วจะมี
่
เอฟ เอ นี่แหละ เดี๋ยวจะมีกลับมามีกระแสวันจันทร์แหละ มีทีมตกรอบ
ว้าว
หมายหมายถึงนิวพอร์ต
เอ้า อืม เออ
โยกไปยิงนะครับ ไล่ถล่มไป ห้า ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ เข้าสู่รอบที่ ห้า ได้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
คุณอยากดูโซลันกี้ยิงไหม เดี๋ยวก่อนโซลันกี้ยิงลูกแหละ
<laughs> ยิงลูกสุดท้ายได้ปะ
อุ้ยนี่ ห้าประตูเกิดขึ้นจาก
นาทีเออครึ่งแรกครึ่งแรกหมดเลย
ครึ่งแรกหมดเลย คุณผู้ชมเดวิดบรูคเบอร์เจ็ดคนนี้สมัยก่อนเก่งมากนะครับ แต่ว่าเคยไปเจ็บหนักมารอบหนึ่งนะ
ใช่ แล้วเขาก็หายไปเลยเนาะ
เอากลับแม่โซลันกี้นะเบอร์เก้า tap in ว่ะผมว่านั่นเพิ่มแปะ
ดูโอ้
ห้าศูนย์
นะ
อ่า
อ่ะก็เรียบร้อยค่ะผ่านเข้าสู่ตอนนี้ เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์บ้างค่ะทางอังเก้นะคะกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกมายืนยันว่าเจมส์แมดดิสันค่ะก็จะกลับมาลงสนามช่วยท็อตแนมได้ในเกม
อืม
เอฟ เอ คัพที่จะเจอกับซิตี้ในคืนนี้โอ้โหเตะคืนนี้
ครับ เอาเตะคืนนี้เลยเหรอเอาวันศุกร์เหรอ เอา
ขอดูก่อนกลางกลางโพยก่อน
ทำไมพี่
นะคะ
เอฟ เอ ให้เตะคืนศุกร์แล้ววันเนี้ย
เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวขอดูก่อนนะก็เอาคือตอนนี้คูลูเซฟสกี้หายป่วยแล้วนะคะเมดิสันก็ได้ลงซ้อมแล้วก็ส่งลงซ้อมทั้งสัปดาห์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี
ครับ
ก็น่าจะลงได้คือถูเจมเมดิสันเนี่ยหายไปตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วอ่ะ
อือฮึ ครับ
ใช่คืนนี้
คืนนี้ตีสาม
ตีสามอืม
อืม มีเตะหลายคู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เชลซีวิลล่า
เออก็เออส่วนก็เนี่ยหลายๆคนที่คิดถึงก็เตรียมวันนี้เป็นข่าวดีนะคะก็ใกล้ที่จะกลับมาลงเล่นได้ละ
ครับ
อืมนะคะส่วนทางด้านเยอร์เกนคล็อปเมื่อวานนี้มีแถลงข่าวก่อนเกมค่ะหลายๆคนตกงงอ่ะปกติถ้าเกิดแข่งเสาร์ ก็จะแถลงศุกร์ คือถ้าแข่งเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานก็เลื่อนขึ้นมาวันหนึ่งแถลงข่าวก่อนเกมของคล็อป
อ้าวแล้วทำไมบอลถ้วยไม่ให้เป๊ป เลนเดอร์อ่ะ
ไม่เฉพาะคาราบาวครับ
อ๋อ แต่ถ้าเอฟเอคล็อปเหมือนเดิม
ถ้าเป็นใช่ใช่ ใช่ค่ะก็เออมีอัปเดตข่าวดีหน่อยนะคะก็คือทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โซบอสไลน์เนี่ยก็ น่าจะน่าจะได้ลงเอ่อมีชื่อแล้วกันเรียกว่ามีชื่อดีกว่า
อืม
มีชื่อในเกม เอฟ เอ คัพที่เจอกับนอริชนะคะ
ครับ
แล้วก็ล็อบโบเองก็ซ้อมเดี่ยวเออไม่ใช่ซ้อมเดี่ยวขอไปซ้อมได้ปกติแล้วก็ น่าจะมีชื่อในกลุ่มที่ใช้งานได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นี่ก็เป็นข่าวดีนะได้เทรนต์ได้ล็อบโบได้น้องดอมกลับมาแล้ว
อืม
ส่วนมีคนถามถึงเตียโก เจ็บจนลืม <laughs> ลืมไปแล้วนะแล้วก็บาเซติดนะคะก็ฟื้นตัวดีกว่าที่คาดอยากจะถามคอปว่าใครคาดไว้ <laughs> ได้ข่าวบอกตอนแรกจะกลับมาซ้อมมกราจะหมดเดือนมกราแล้วยังยังอะไรอยู่เลย ก็ใกล้ละดีกว่าที่คาดส่วนชิมิคาสก็ใกล้ที่จะกลับมาซ้อมได้แล้วเช่นกันอันนี้เป็นอัปเดตเรื่องของนักเตะบาดเจ็บแล้วก็มี
อืม
ประเด็นดราม่าเรื่องโมซาลาห์นิดนึงค่ะที่มีบรรดาตำนานนักเตะทีมชาติอียิปต์หรือว่ามี สื่อในประเทศเขามาวิจารณ์ว่าเนี่ยโมเหมือนแบบ ไม่ไม่เขาเรียกอะไร ไม่ได้อยากเล่นทีมชาตินู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอ้โห
อืม
คล็อปบอกเลยว่าคุณ โมผมไม่เคยเห็นใครที่มีความแบบจงรักภักดีกับทีมชาติรักทีมชาติเท่าโมอีกแล้วถ้าใครจะมาตั้งข้อสงสัยคำถามถึงความ
ครับ
ภักดีกับทีมชาติของโมซาลาห์เนี่ยคุณตั้งคำถามกับตัวเองดีกว่า
อืม
คือเราเอาเขากลับมาเพื่อให้ได้รับการรักษาที่ดีที่สุด
ครับ
และถ้าเกิดอียิปต์เข้าชิงไปในรอบลึกๆเราก็ส่งเขากลับก็แค่นั้นมันมันไม่ได้แบบต้องมานั่งตั้งคำถามว่าไม่ไม่อยากอยู่ที่อะไรไม่ใช่มันเป็นเรื่องแค่เรื่องแค่เอากลับมารักษา
อืม
หายก็ส่งกลับถ้าเกิดสมมติว่ายังต้องลงเล่น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จบไปเมื่อวานเอเย่นโมออกมาโพสต์ประมาณแบบเหมือนแบบไม่พอใจพวกหาแสงจากข่าวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ว่าไป
แต่จริงๆสโมสรเขาก็ชัดเจนนะ คือถ้าหากอมพนันไม่พูด อันนี้น่าโดนด่า
อืม
แต่ถ้าบอกว่าก็เดี๋ยวหายก็เอากลับไปโดยการยืนยันแบบนี้เขาต้องรักษาคำพูดแน่นอนนะ
ใช่ ให้เขากลับไปสิ
ก็ไม่น่าไม่น่าเป็นประเด็นได้นะ
ใช่มาหาว่าโมไม่รักชาติไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคุณไปตั้งคำถามกับตัวเองดีกว่าเพราะผมไม่เคยเห็นใครแบบจงรักภักดีรักชาติเท่าแบบโมซาลาห์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้เข้าข้างนะ เพราะว่า แอฟริกันคัพออฟเนชั่นเนี่ยเตะทุกสองปีนะคุณผู้ชมไม่ได้เหมือนยูโรกับบอลโลกที่เตะสี่ปีนะ
อืม
ไอ้นี่สองปีครั้งสองปีครั้งเลยนะเขาไปเล่นทีมชาติตลอดเลยนะ
ใช่ แล้ว อืม
เออ
นะคะอ่ะ
ครับ